คานเหล็กรัดรอบอาคารมีความสำคัญยังไง ไปดูในคลิปนี้กันเลยครับ
ในกรณีที่เราสร้างโกดังสูงตั้งแต่ เจ็ด เมตรขึ้นไป ความสูงดังกล่าวมีผลต่อความแข็งแรงของโกดังที่เราสร้างนะครับ เราสามารถเพิ่มความแข็งแรงของโกดังจากกรณีดังกล่าวได้ สอง วิธีคือ วิธีแรกนะฮะ ใช้คานเหล็กหนึ่งเส้นรัดรอบอาคารเอาไว้ เพื่อกระจายแรงในแนวนอน เช่น แรงลม และลดการบิดตัวของอาคารนะครับ และวิธีที่สองนะฮะ คือเพิ่มขนาดเสาอาคารให้ใหญ่ขึ้น เสริมความแข็งแรง แต่ก็ตามมาด้วยค่าวัสดุที่แพงขึ้นนะครับ และต้นทุนในการทำ footing ตอม่อที่ใหญ่ขึ้น ดังนั้นวิธีแรกจึงเป็นวิธีที่นิยมมากกว่า เพราะมีต้นทุนที่ถูกกว่าวิธีที่สองนั่นเองนะครับ
และสำหรับใครที่มีแผนจะสร้างโกดังสินค้านะครับ สามารถปรึกษาผมได้ฟรีๆแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ เพราะว่าผมเองเป็นโรงงานผู้ผลิตชิ้นส่วน ก็จะมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบและแนะนำเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ท่านได้รู้ทันกับผู้รับเหมา และสามารถสร้างโกดังได้ตรงตามจุดประสงค์ในงบประมาณที่ท่านต้องการ สามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรและ ไลน์แอดตรงนี้ได้เลยครับ